ใส่ย่านละใส่พันกัน
เย็นๆอ่อนๆน้อยๆ
มาซื้อน้ำแข็ง
ซั่น โรงเรียนป่า
ซื้อน้ำก้อนมาให้อันนั้นมากินเป๊ปซี่
แล้วจะกลับขึ้นไปบ้านมันก็ซื้อหน่อยนึงก็ได้ไปกินน้ำเป๊ปซี่
แตงนี่ต่ำแซ่บบ่
ก็แซ่บอยู่
ได้เอาแตงมา
บ่นั่นเอาไปกินที่พุ่นกินอันนั้นของเขานั่น
ไปตำที่พุ่นมันจะได้ ยี่ห้อมันจะตำอีก
ต่ำกี่
โอ้มันกินเลย
ตำกินนี่นี่นะ
ตามแล้วแม่คุณ
น้ำไหล
ส้ม
บักม่วงมีบ่บักม่วง
กินแล้ว
โอ้ยม่วงอะไรยัง
เลี้ยงหาเขามากเลย
ตลาดมีบ่ตลาดมีขายบ่
ตลาดมีเนี่ยตลาด
แพงนะ
จะกินบักม่วงเปรี้ยว
แพงนะอยู่ลาวเนี่ยเออไทยเขา
ๆเฮ็ด
โลสามบาท
ก็ถือคือถือแท้เทเสาพร้อมบ่
มาหาเลย
เทเสาบ่เจ็ดแสน
ตั้งเสาเล็กซะนะ
ตั้งเป็นเสาเหล็ก
เสา
เป็นเสาเหล็กบ่
เสาเล็ก
เจ็ดแสนก็
ตั้งเสาซื่อ
ไม่ได้ทอกไม่ได้หยัง
ไม่ได้เทตั้งซื่อ
ๆเทเทฟุตติ้งแล้วก็ตั้งเสา
เออพุดพุดลมแล้วก็ตั้งตั้งเสาเล็กขึ้น
สับมีรถ
ตั้งเสาละเจ็ดแสน
เนี่ย
ก็ร่วงร่วงเฮ็ดค้านเฮ็ดอย่างละค่อยว่ากันไหม
อืมถือแค่เจ็ดแสน
เพิ่งระบมน้องละสองจุกไอตัวนั้นตัวเชอะอยู่
แพงก็บ่ได้คนหู
กรรมกรก็คือทาสีเขาเสื้อแล้วมีแต่สี
ได้หมดทุกอย่างเลย
เขาก็สุดว่าขอซอยเขา
เสาเหล็กแล้วมันถือมันมันดี
เอาเงินไปซื้อก่อน
โอ้ย
บอลมาเอาเงินไปซื้อก้อนได้ไหมล่ะ
ก็จะนอกนั้นมัน
ไก่เอื่อย
หน่วยยังโทรมากูมาไกลเครื่องเมาแล้วกูมาไกลเครื่องนั่นเดี๋ยวว่าหลายได้ไปลิ้นก่อน
มึงบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนฮ้อน
เอากูมี
มึงบ่ฮ้อนบ่มึงใส่
แล้วอบผิว
เดี๋ยวก่อนเอ๊ะคนเชื่อไหนกันตาเจ๊
ฮ้อน
ตาเจ๊
จักโมงก็ได้คุกสิมา
ผิวอย่างวะ
เขาสิมาฮอดประมาณบ่ายสอง
บ่ายโมง
มาแล้ว
บ่ายโมงกัน
โอ้ยเขาสิออกจากหันเขาสิออกจากหันเสื้อสิฮอดบ้านเฮาไปชั่วโมงนี่ล่ะ
บ่ฮอดชั่วโมงดอกสิฮอดชั่วโมงนึงล่ะใกล้ๆนึง
เดี๋ยวทุนน่ะใกล้ๆเส้นลงเต็ม
เอ๋โทรศัพท์ให้น้องเบิ่งนะ
เดี๋ยวเขาได้ไปเนาะ
เออ
เดี๋ยวเขาได้ไป
ไปแล้ว
เอ๊ะ
ไปจนขี้ข้านไปแล้ว
น้ำได้ไหม
เขาเขาใครเขาโทรมาหา
ประตูเนี่ยมันมือไง
ว่าสิว่าตรงนั้นอาทิตย์หน้าอะไร
น้องมาลิ้น
มาพี่มานี่
ไปก่อน
เอามือนั่งเลย
ก็ลิ้นน้ำมูก็ลิ้นน้ำน้องแต่ว่า
เย็นเย็นเย็น
เห็นเลยชอบปาดี
น้ำก้อน
ลิ้นน้ำน้องไว้ไว้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมันเห็นแล้วมันยิ้มใส่
ไอ้ที่ตามน้ำนี่
เอา เอาน้ำเหี่ยว
ยังมันกระ
ลิ้นมันเนี่ยลิ้นมันขาว
กินนม
มานี่
กินนมแล้วแต่ว่าสิ
นมวันนี้มันเอิ้นนมเปรี้ยว
โอ้
เป๊ปซี่อายุเหียนมา
บอก
เขาเอามาต้อนขวด
เอาเมื่อคืนนี้ก็วันนี้ว่าจะปลาหมึกมาให้เด็กน้อยกินเบิดจ้ำ
หมดซ้ำป้าหลายบ่หลาย
เบิดเหลือแค่สองตัว
บ่ได้หลายเด้
จงไว้
น้อยเดียว
จงไว้เห็นมันจะ
ค่อยแบบมักค่อยแบบมักหนวด
ก็ต้องเอามากินนี่ล่ะเออ
หนวด
เดี๋ยวสองตัวไม่ย่าง
ไว้นะเออแซ่
สองโตไอ้ยายลุงลุงมา
ไม่ย่างกินกันนั่นล่ะ
หมูก็บ่กิน
อันเขาเป็นผู้ชายเขาก็อดเอานะผู้หญิงไผก็บ่อยากเป็นแม่ฮ้างดอกพ่อแม่ย่าเอ้ยเขา
ตำเฮ็ดได้เป็นตำเอง
ต้นมันหนีไปมันก็มายุ่งเหมือนป้าครูนี่แหละนิดนึงนี่นะเดี๋ยวได้พ่อแม่ย่าเอาดอก
มันแดงมันบ่เผ็ดเนาะ
อันนี้กินเพชรอยู่แต่ว่าแตงพริกลูกเก้าแตงนี่ว่าพริกที่บอกก็จะว่าแตงกวาที่พริกลูกเก้า
นี่เขาเอิ้นอย่างแต่งไง
แต่งให้แต่งกะสีแต่งให้
อืมบ่เผ็ดแล้ว
แตงกวา
กินบ่ได้เผ็ดค่อยนะ
ตำรส
กินนี่ให้มันค่อยเลย
ค่อยกินบ่ได้อายุงเอิญอาฮอนปลาเนิมโอ้
กินเผ็ด
ก็ค่อยกินเผ็ดในยังบ่โทรเขา
มันบ่ทอปลาเนิมอีกปลาเนิมกลับอีก
มันแสบกระเพาะ
นี่นะกันยังภาคกลางก็นี้ป้องเยี่ยมมันนี่กันยังกองนึงได้เงินเท่าเดิมก็ซื้อมาเฮ็ดอะไรบรรทาสีเทือกันขโมยนะแล้วก็เฮ็ดเอาได้เงินเท่าเดิมแล้วก็มาเฮ็ดเทือป้องคนป้องมันมันก็ทำแล้ว
มันจะได้กินเบียร์บ่เนาะนี่เนาะเอาคนคนมานำนี่เนาะ
มันใจหัวมันบอกมันใจหัวมันบอก
เพดานนี่มันหลายนะเพดานนี่มันสิบปลายก็ไฟก็ตั้งหากเองสมมติสมมติเพดานสิบปลาย
ไฟมันงาม
อันนี้จอก
แล้วไฟนี่ดอกละสองพันห้า
ซาเดือดถ้วยเลย
ยังสองดอกยังดอกหัวกระไดกับเงินกูว่ามันมีเงินนะแล้วก็เลยว่าอัน
ใส่ธรรมดาเอาเงินครัวเขาใส่ดอกงามในเงินครัวนี่จะใส่ดอกงาม
ถามไอ้ถามอันโนเลย
ขับเขาจะค่อยๆขับมา
อันสายไฟนะไม่ได้สายไฟบางกอก
ขับซาซาว่าจะแบบ
นี่สายไฟเข้าเงินไม่ได้สายไฟเกี้ยว
จ้าแล้วเนาะขี่ไว้
ทางบ่ดี
บาทเดียว
ทางบ่ดี
ตายมื้อนี้วันอาทิตย์นี่สมบัติรถหลายเนี่ย
คันเฮ็ดให้มันดีคันเฮ็ดให้มันดีดอกอันสายก็ซื้อสายเกี้ยวหรือสายไฟก็สายไฟบางกอกดอกไฟก็เลือกเอาเองคนสิตายผมเอาก็จะพี่กันมันเอา
เออ
ค่อยเฮ็ดนะ
โลด
เออค่อยเฮ็ดขึ้นมานะ
ผู้ที่ไม่ได้ให้เฮ็ดงามเฮ็ดให้มัน
ตากะโลนี่เขาก็ยังมักอันตากะโลเรือมันเหมือนกลัวเลยว่าโอ้เขาบ่มักเขามักอันนี้เออเอา ถ้าร้องไห้ก็ที่ผิดกัน
งามไม่ได้กระเบื้องมันเลือกมักของมันเอาบ่ได้อยากกินเย็นเอาเด้อ
แต่คนไปซื้อจะมาถามซื้อเขาว่าเขาเฮ้ยมาถามซื้อดินเดียวได้หัน
กินน้ำเปล่า
ร้อยล้านจะบ่ขาย
มันสิเจ็บคอกินน้ำเปล่า
อันนี้เด้เดี๋ยวนี้เขาให้แม็กสองพันแปดแล้วเด้เออบนเดือนละมันก็มาสองพันแปดโอ้ขายบ่ได้แล้ว
เราว่าว่าก็สิปั่นให้ห้าสิบล้านหันก็ย้อนตุน
อืม
เราขายแม่ถึงสองพัน
อื
ก็ย้อนว่าอีตุ่นบัดนี้ฮู้เจ้าค่อยหันหลายปี
เจ้าอันเจ้าตั้งเสาไว้อาฮอนจะตั้งเสาไว้แล้วเออเจ้ามีเงินพอตัดหลังอันใช้ข้าวเจ้าก็ซื้อโอเจ็ดสิบห้าไว้พอใช้ไว้มีอันใดก็เฮ็ดอันนั้นจนค่อยแล้วค่อยก็คือกันก็เฮ็ดอันใดพอมีซื้อดินบอกเฮาก็ซื้อดินบอกพอก็ก็ก็สิก็
ขั้นสลาดตั้งเสาไว้แล้วมุงหลังคาก่อน
อืมจุค่อยก็ตั้ง
มันมาก่อที่หลังเนาะหน้าฝนก่อยาก
บ่ตั้งเสาไว้แล้วเฮาก็เอาเข้าแต่ไฟอ้อมก่อนเพราะว่าเขาขึ้นบัดเดียวระยะมันยึดนะนะ
โอเทคานเออเออ
เฮาต้องก่อฝาเสาขึ้นแล้วเฮาก็จังอันขึ้น
ตั้ง
แม่น
หลังคาแล้วมันง่ายเจ้าสิตั้งเสาก็ดูแล้วเจ้าขึ้นเมือแล้วมันงานมัน
หลังคาเออ
มันหักมันตายเลย
งุดมันโอนมันเออ ค่อยนี่นะยื่นอันเหล็กให้ผัวยื่นกระเบื้องให้ผัวจะว่าเมื่อยจะตาย มือเลยพักโรงเรียนบ่พักโรงเรียนเราก็เฮ็ดผู้เดียวแล้ว
ตาย
ก็ได้เฮ็ดได้ทนไปว่าซั่นเสื้อสีแล้วสิ
บ่ได้บ่ได้
โอ้
จ้าง
ไปมาซอยเขาเจ้าซอยก็บ่มี
บ่ลิ้นไข่คันลูกบ่กิน
บ่
เงินจ้าง
มันคาว
บ่บ่ช่วยบ่มีเงินหลังคานี่ผัวเขาเฮ็ดผู้เดียวแล่ๆตัดลงมาตัดแล้วก็ขึ้นมาจอดจอดแล้วก็ขึ้นลงมาตัด
อืม สา
กระเบื้องก็มัดติดแอวแล้วก็ขึ้นมาเทื่อแพทย์เมียไปการน่ะ
ธุ เอ้ยตาย
สู้แท้สู้ว่าน่ะ
อืม
เฮ็ดอะไร
เฮ็ดตักน้ำทาสี
ผัวติดตากะโลเมียกับผัวคนเป็นกองไว้ให้แล้วก็หิ้วมาเมื่อยเด้มันแค่นหลายแล้วก็น้ำใส่เอาผู้เดียวแล้ว
อืม อืม
เอิ้นเมียบ่ลุกจักเทื่อแล้วก็ตักผู้เดียวแล้วแล้วก็บ่จมบ่ว่าเขาเมื่อยอ่ะมันหิ้วปูนหิ้วหยังก็บ่ปานใด
อืม
แต่ว่าเขายอมรับว่าผัวค่อยเราก็อดทนอยู่แล้วก็มี
อืมเนาะอืม
มีความอดทนสูงแล้วก็บืนได้ส่ำนี้หั้นนะก็คือว่าเออก็โอเคนะ
แม่น อืม แต่มันอดทนอีหลีตัวนี้มันก็ได้ส่ำนี้
อืมแล้วก็อดทนอีหลีแท้
บักอันนี้มันสู้มันสู้อีหลี
เราก็สู้ชีวิตมา
มาเรื่องฮักเมียมันฮักอีหลียอมรับ
แม่นฮักเมียแล้วก็ฮัก
มันเอาผู้ใดมันงามแต่ว่าคนบ่ดีซื่อ
แต่ว่ามาเอาค่อยนี่นะเราห่วงพิลึกหลายค่อยก็เริ่มค่อยก็เทื่อค่อยก็ว่าเออก็ย่าแหละแบบคันเว้าก็สิผิดกันเออ
แต่คนบ่ดี โอ้ สร้างมันเนาะมันเฒ่าแล้วมันเปลี่ยนได้
บางเทื่อไปเฮือนอีแม่ก็จะบอกว่าแม่เว้าแม่บ่ได้ยินเสียงเจ้าแม่อีแม่ว่าอยู่หยังกูนี่สิแล้วเราก็มิดจังซี่นะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยเออก็เข้าใจเราอยู่อันนั้นเราเฒ่าแล้วเนาะ
ไม่เฒ่าแล้วมันก็คิดบ่หลาย
อืมแม่เห็นมะม่วงค่อยบ่แม่มะม่วงค่อยมากบักหลายจับบักหลาย
<laughs>
อืม
โอ้ม่วงอยู่ที่เพิ่น ดอกทับทิมเลยม่วงเขียวเสวยกับอันน้ำดอกไม้
อืมก็ม่วงน้ำดอกไม้ว่าซั่นอันผ่านเบี้ยเขามาแต่ไทย
น้ำดอกไม้มันเปรี้ยวก็แซ่บต้องเขียวเสวย
มันจะสวยพูนสองกุกนี่มันบ่
อื
นี่
เบิดละ
ม
เปรี้ยวๆมีบ่
เขาว่าเมืองเฟืองนะ
อืม
คันว่าสิไปอันนั้นวังเวียงเขาบ่ปานใดดอกเขาเห็นแต่เขาเจ้าไปถ่ายรูปซื่อๆวังเวียงกับไปขี่สลิง
อืมอันนี้อันนี้
บอก
เมืองเฟืองเป็นตาไปอยู่เมืองเฟือง
ไม่อย่างนี้
เมืองเฟืองนะแม่นเฮือนแพเป็นเฮือนแพ
อืม
นอนอยู่เฮือนแพกินนั่นกินนี่เลย
นางเลิง
อยู่กลางน้ำเลย
กับโมวะปนเหี่ยวหะ
แคมน้ำนี่แหละจ้าแต่ว่าเป็นเฮือนแพ
เหี่ยวลูกเหี่ยวไปเหี่ยวไว้
เขาเขาปลูกตามริมน้ำ
แม่นนี่มันเป็นมันเป็นแพเป็นเป็นเฮือนแพแต่บ่ได้เป็นน้ำ
ปนเหี่ยวหะให้ เออมาใส่เบอร์
เดี๋ยวว่าไปขี่ไปขี่แพเล่นน่ะล่องล่องแพ
แม่น
ตอนนั้นไปล่องแพกับป้าเวียงตอนนี้เรามาน่ะไปล่องแพกับอีไม้กับผัวป้าเวียง
นี่ มันภูมิภาเก่ง
จากกันดาว่าแต่ว่าหมู่หมู่ของของเรียก
อืม
หมู่ของอัน
เฮ้ยเจ็บอ่ะ
เอา ถุงแช่
ของไอ้ตุ้ยอีก
อาอันอาฮอนเจ้าสิใส่น้ำปูเจ้ากับแบมเพชรมันยังอยู่ตู้เย็นหั่นนะ
หมู่คือว่าหมู่หมู่หมู่ไอ้ตุ้ยอยู่ต่างประเทศบ่น้องสาวเขาพาไปเลี้ยง
เลือกเอาเครื่องตำนั้น มักเล่นมักหยังก็อยู่ตู้เย็น
อืม
เจะเบิ่งวิว
หั่น
เบิดบักหลาย
ภู
ตำมักแกงใส่นั่นนะ
พันบาทอืม
วิวภู
บ่ฮู้ได้บางเทื่อเราอยาก
งามเนาะ
มันคงจะแสบ
คันไปเขาอยากไปเมืองเฟืองเฮา
เด้
อืม
เอาเฮาขนเครื่องไปเฮ็ดเองก็ได้
เช้ากินข้าวกันตำมะฮงเนาะ
ของกินนะนะคันเฮาบ่อยากซื้อ เฮาขนเครื่องใส่รถ
ห่างใส่รถแล้วก็ไปเฮ็ดกินเอาตำบักตำหุ่งข้าวปุ้นกระเพ็ดหยังเราบ่ได้ซื้อหยังบ่แพงเนาะไปซื้อหยังแพงบัดนี้
ไปเอาแม่น แม่น ขน
เตรียมของไปเฮ็ดกินเลยบัดนี้
ไปเฮ็ดเอาก็ได้ อย่างค่อยก็เฮาสิไปอัน อ้าวเห็นแต่เขาเจ้าไปอย่างขี่สลิงแล้วก็อันหยังก็แพว่ะ
อย่างโมงยังเหรอวะ
เขาเจ้าขี่เรือ
เออ
เออ
น้อยๆ
หนึ่งโมง
บ่ายโมงครึ่งก็ไป
ไว้เนาะ
โมงครึ่งก็จะค่อยไป
เขามาฮอดประมาณเกือบสองโมงครึ่งเลยสองโมงบ่เกินสองโมง
โอ้เขาเจ้าขันรถจักรเขาเจ้าไหวก็ขันรถจักรนะเออ
บ่
ตอนนั้นนะแม่เนาะ
เจ้าหันขี่มาฮอดนี่ก็เกือบปานนั้นแล้วล่ะส่วนเฮาสิขี่ไปฮอดอันนั้นนะนะเพราะว่าคือสิโดนอยู่ดอก
รถหลายแล้วบ่ไหวดอกรถหลาย
เราขี่มาซ่า
แต่ว่าออกเฮือนอีแม่มาเฮือนทางนี้บ่ได้ไกลออกเฮือนอีแม่ไปเฮือนน้องแตงไกล
ๆขี่ซ่าๆสุดสิฮอดเฮือนเจ้า
แหน่ เฮ็ดจังไดล่ะลูกเอ้ย
เอาว่าอ๋อ เฮาบิดยังบ่ฮอดสี่สิบได้
สั่น
อืม
แฟนมึงมาว่ะ
ถามมาละอันราคาเรียกนั่นนี่อยู่บ่ฮู้มันสิมาบ่
ถามมาละ
แซ่บบ่ลูก
ไปเอาถุงแตงไว้แม่แต้ม
เนี่ยเจ้าอยากเห็นปะล่ะว่า
เอา
ถุงแตงกระตาทั่วๆบ่เจ้าบกเพชร
บ่พอ ตำบ่พอ เพชรในตู้เย็นนั่นเด้
เพชรงามหมดเลยเนาะ
เผ็ดงาม
เออ
เผ็ดจะบ่งาม
เออบ่งามเลย
เบิ่งอันนี้เริ่มต้นบ่
ลูกสาวพันนี้น้อยเดียว
ไปบิดเอา
จะบอก
เรางามดีเราต้องเสิร์ฟเผ็ดงาม
มันบ่แม่น
อีฮอนตำบัก
ได้เอามาแล้วก็ตำเบิด
ฮอน ตำบักแตงมึงใส่ห้าเม็ดเด้อมึงบ่จะไปใส่บ่คือใส่ตำบักหุ่งเด้อมึงตายเด้อตำบักแตง
แดงไว้เนี่ย เฮ็ดบ้านเฮาได้นี่
เออเออนั่นน่ะงาม
ตำบักแตงมันเผ็ดบ่คือตำบักหุ่ง
ตำ
ใส่ห้าเม็ดก็เผ็ดแล้ว
ค่อยยอมโคกโคกอยู่หั่น
ตำเจ้าโคกหนึ่ง
เออ
ก็กินบ่เบิด
เอาปืนเอาเถอะสู้น้อยปลาแดก
บ่กินเด้อบ่กินเด้อ
ปลาแดกก็เอาไป
แต่เด็กวิ่งไว้อยู่บนว่ะ
เออเนื้อเอาไปเนื้อเจ้า
กินแต่แม่สั่งน้ำนั่งเฝ้าน้ำแข็ง
หน้าตามัน
เอาบ่ตุ้ยเจ้าอันนั้นน่ะว่ะเจ้าบ่ได้ใส่ตะนางกันยุงว่ะเจ้าใส่ยุงบ่
ใช่ไหมเป็นงามอัดตูตลอด
บ่ตะนางกันยุงอ่อนตัวมันเป็นอันผ้า
อัดตูตลอดนะ ใช่เด้อ
อีแม่จะกินเป๊ปซี่บ่นี่เขาเทให้
บอก
ฮะ
ก็กินได้แต่น้ำแดงมัน
กินมันเลย
แดงแล้วก็
อ่ะ เย็นเย็น
แค่มีระบบก็ต่อเลย
กินละติ
อิ่มแล้วบัดนี้
สี่
แล้วอยู่ เออ
เอาปลาแดกมา
ผักสะเดานี่เก็บมาจากไสตุ้ย
ซื้อติหรือว่าเก็บเอา
ซื้อมาเหรอ
เออมันเป็นกองมันตามนั่นที่มันเก็บเอา
นั่งตักนอก
บรรยากาศเวียงจันทน์ ที่
เรียบร้อย เอารถออก ตัวนี้เราซื้อ
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
ชีก่อน
ชี
แต่ว่าจะได้สดสามปลาย
ไปไปไป มันโลกเขาอะ โอเค.